สวัสดีนะครับ หกพันหก เสื้อลายนะครับ กับไถไร่แตงโมนะครับ แตงโมเก่าเขาจะทำนา แม่ ข้างบนนี้อาจจะแห้งนะครับท่านผู้ชม มองเห็นขาวๆแบบนี้แต่ข้างล่างนี่ ชุ่มนะครับอาจจะฟรีหน่อย เนี่ยเดี๋ยวมาข้างหน้าเรานี่อ่าข้างหน้าเรานี่อาจจะฟรีนะครับ ข้างล่างจะแฉะหน่อยนะครับ ต้องพยายามวิ่งเร็วนะครับเดี๋ยวจะจมเข้าเป็นดีไซน์นะครับ น่ะตรงนั้นนะครับก็แฉะนะครับข้างล่าง เอาละครับตรงนั้นยุบแล้วมีการฟรีนิดหน่อย โอ้โหเริ่มติดผานแล้ว ดินมันจะติดผานนะครับไม่พุ่งออก นะครับตรงหัวงานนั้นมันจะแฉะหน่อยนะครับ จะเกิดอาการฟรีขึ้น ก็จะไม่ค่อยเห็นดอกยางแล้ว อาจจะฟรีบ้างนะครับ แม่ขับมันดีเหมือนกันนะเนี่ย อ่าฟรีหน่อย แม่ฝีมือฉกาจฉกรรจ์ไม่เบาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับต้องคอยมาเอาเสียมแซะนะครับมันติด จับติดเลย ก่ออีกพักใหญ่นะครับคอย แกะดินออก ต้องคอยพกเสียมคู่ชีพไปด้วย ในขณะที่กำลังเอาแกะดินออกจากผานนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ดู รูปร่างของรถคันนี้ด้วยนะครับ อ๋อยังอีกพักใหญ่นะครับเหลืออีกใบหนึ่ง โอ้โหไม่อยากจะหมุนเลยครับ อ่าเล่นเอาหอบเลยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม พักใหญ่ๆนะครับยังออกไม่หมดเลยผ่านไม่หมุนนะครับ ลุยต่อครับ หลังจากที่เราแกะดินออกแล้วนะครับ อ่าใส่ไม่ยั้งเหมือนกันนะครับ หลังจากที่แกะดินออกแล้วนะครับจากผาน ตอนกลางจะทุลักทุเลสักหน่อยนะครับ อ้าวนั่นครับตรงนี้ดินอ่อน แฉะด้วย เป็นดินทรายด้วยนะครับแฉะๆแล้วก็เป็นไร่แตงโมเก่า ข้างบนอาจจะดูแห้งนะครับอ้าวล้อหน้า ไถแล้วครับอ้าวมอไซค์มาจอด บังทางเขาอีก อ่าสภาพแบบนี้ ไปทางโน้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับจะเริ่มแห้งแล้วนะ แต่ทางหัวงานทางหน้าเรานี่ค่อนข้างจะแฉะนะครับ โอ้ลั่นดีจัง อ่ามาดูการเอาตัวรอดตรงหัวงานนะครับท่านผู้ชม เริ่มฟรีแล้วครับ อือหือมอไซค์ก็ไปจอดขวางเขา แหม โอ้โหกระจุยกระจายกระเด็นถึงหลังคาเลยครับ จะไหวไหมครับท่านผู้ชม เพราะว่าโอ้โหเละด้วยยุบด้วย ต้องถอยหลังเอานะครับ เดี๋ยวดูวิธีการเขานะครับเขาจะไถยังไงหรือจะเว้นไว้ เริ่มติดผานแล้วนะครับ โอ้โหเพิ่งแกะมาเมื่อสักครู่นี้ ยังไงเว้นไปหรือว่าจะกลับมาเอาให้เสร็จ อ๋อถอยหลังยาวเลยครับ ถอยหลังยาวเลยครับ นี่ข้ามคันนาเลยครับ อ้าวตัดหัวงานนะครับ โอ้โหโดนัทกินยางแล้ว อ่า control ผ่านได้ดีนะครับ บริเวณนี้ก็พอไปได้ อ้าวพยายามหน่อยครับเหลืออีกสองสามรอย ฟรีแล้วครับฟรี มาถึงดินแข็งแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูการเอาตัวรอดของเขาอีกครับ เว้นไว้เจ้าของคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้งเพราะสภาพแบบนี้นะครับ อ่าไปได้ครับ อ่าขี้ไถเริ่มพุ่งแล้ว ก็เป็นอันว่าจบกระทงนี้นะครับอาจจะมีกระทงอื่นอีกแล้วก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะตามให้นะครับสำหรับรถไถคันนี้เพราะว่าดูแล้วขับมันมาก พบใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกันสวัสดีครับ